อีสานไม่ดีนะคะเพื่อนๆ มีต้นตาลนะคะ บรรยากาศบ้านทงเขานะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม มีต้นตาลนะคะ บรรยากาศบ้านทงเขานะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม งามหลายเด้อค่ะ เพื่อนๆพี่น้องค่ะ แล้วก็มีน้องผีเสื้อตัวเล็กด้วยนะคะ น้องผีเสื้อตัวเล็กสีเหลืองๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูนะคะรับชมค่ะ มีต้นตาลนะคะ บรรยากาศบ้านทงเขานะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมอีสานมีความอุดมสมบูรณ์ ต้นไม้เขียวขจี ทุ่งข้าวเขียวขจี ป่าอ้อยงดงามนะคะจิบกระจกนะคะ มาดูน้องผีเสื้อ มาดูต้นไม้เขียวๆกันนะคะทุกคนนะคะ มีน้องตัวสวยๆนะคะ ท้องทุ่งนาอีสานนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีนะคะ มีทุ่งนานะคะ มีป่าอ้อย มีน้องตัวสวยๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบ ขอส่งกำลังใจส่งพลังบวกให้ทุก สบายดีมีสุขค่ะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้พบเจอกันอีกแล้วนะคะ กับบ้านรัตนาสุขบายดีมีสุขทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดีมีสุขค่ะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้พบเจอกันอีกแล้วนะคะ กับบ้านรัตนาสุข วิถีชาวบ้านอีสานเรานะคะ เปอร์มัมค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะมาเอาบรรยากาศท้องทุ่งนาอีสาน ฟังเสียงนกเสียงกา เสียงกระจีต้นตาลนะคะ บรรยากาศบ้านทงเขานะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม งามหลายเด้อค่ะเพื่อนๆพี่น้องค่ะ ท่านนะคะ สุขภาพพลานามัยแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน สุขีหมั่นเสมอมั่นคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อีสานมีความอุดมสมบูรณ์ ต้นไม้เขียวขจี ทุ่งข้าวเขียวขจี ป่าอ้อยงดงามนะคะ วิถีชาวบ้านอีสานเรานะคะ สบายดีมีสุขค่ะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้พบเจอกันอีกแล้วนะคะ กับบ้านรัตนาสุข ท่านนะคะ สุขภาพพลานามัยแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน สุขีหมั่นเสมอมั่นคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มีน้องตัวสวยๆนะคะ สบายดีมีสุขค่ะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้พบเจอกันอีกแล้วนะคะ กับบ้านรัตนาสุข อีสานมีดีนะคะเพื่อนๆ ซุปเปอร์มัมค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะมาเอาบรรยากาศท้องทุ่งนาอีสาน ฟังเสียงนกเสียงกา เสียงกระ สบายดีมีสุขทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ อีสานมีดีนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบ ขอส่งกำลังใจส่งพลังบวกให้ทุก อีสานมีดีนะคะเพื่อนๆ ท้องทุ่งนาอีสานนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีนะคะ มีทุ่งนานะคะ มีป่าอ้อย มีน้องตัวสวยๆนะคะ วิถีชาวบ้านอีสานเรานะคะ มีต้นตาลนะคะ บรรยากาศบ้านทุ่งเฮานะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม วิถีชาวบ้านอีสานเรานะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบ ขอส่งกำลังใจส่งพลังบวกให้ทุก มีน้องตัวสวยๆนะคะ สบายดีมีสุขทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ งามหลายเด้อค่ะ เพื่อนๆพี่น้องค่ะ อีสานมีความอุดมสมบูรณ์ ต้นไม้เขียวขจี ทุ่งข้าวเขียวขจี ป่าอ้อยงดงามนะคะ จิบกระจกนะคะ มาดูน้องผีเสื้อ มาดูต้นไม้เขียวๆกันนะคะทุกคนนะคะ ส้มนะคะ อู้ ป่าข้าวเขียวดีขนาดค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะ ป่าข้าว ทุ่งนา สวยงามหลายค่ะเพื่อนๆค่ะ มีน้องตัวสวยๆนะคะ วิถีชาวบ้านอีสานเรานะคะ วิถีชาวบ้านอีสานเรานะคะ สบายดีมีสุขค่ะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้พบเจอกันอีกแล้วนะคะ กับบ้านรัตนาสุข วิถีชาวบ้านอีสานเรานะคะ จิบกระจกนะคะ มาดูน้องผีเสื้อ มาดูต้นไม้เขียวๆกันนะคะทุกคนนะคะ ส้มนะคะ อู้ ป่าข้าวเขียวดีขนาดค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะ ป่าข้าว ทุ่งนา สวยงามหลายค่ะเพื่อนๆค่ะ อีสานมีดีนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีน้องผีเสื้อตัวเล็กด้วยนะคะ น้องผีเสื้อตัวเล็กสีเหลืองๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูนะคะ รับชมค่ะ ส้มนะคะ อู้ ป่าข้าวเขียวดีขนาดค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะ ป่าข้าว ทุ่งนา สวยงามหลายค่ะเพื่อนๆค่ะ สบายดีมีสุขค่ะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้พบเจอกันอีกแล้วนะคะ กับบ้านรัตนาสุขอีสานมีความอุดมสมบูรณ์ ต้นไม้เขียวขจี ทุ่งข้าวเขียวขจี ป่าอ้อยงดงามนะคะ สบายดีมีสุขทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ จิบกระจกนะคะ มาดูน้องผีเสื้อ มาดูต้นไม้เขียวๆ กันนะคะทุกคนนะคะ สบายดีมีสุขค่ะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้พบเจอกันอีกแล้วนะคะ กับบ้านรัตนาสุข